เอามื้อนี้เนาะ มีมีต้มดอกกระเจียวเนาะ แล้วก็มีส้มผักกุมเนาะ แล้วก็นี่ เมนูนักห้องใต้ดินเฮาเอ้ยแม่งได้หลายซั่น เอากาบออกพี่น้อง
นี่พี่น้อง
เอากาบออกเนาะ
กล่องคือบ่แจ้งบ่ เด้อกินดอกกระเจียวนำกันพี่น้องเด้อ
ตัวใหญ่เลย ถ่ายอีกซก สบายดีพี่น้องวันนี้กลับมาพบกับสอง Thip Channel อีกคือเก่าเนาะ วันนี้แม่น้องนิวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งอาหารเนาะอาหารหลังจากที่ว่าฝนตกหลายมื้อแล้วก็ มีควายจิหลอเนาะพี่น้องควายจิหลออ่นขึ้นมาเวลาฝนตกและอ่นขึ้นมาใหม่มันควายมันจะบ่เลิกเนาะเฮาก็ ขุดเทิงไว้มื้อนี้แม่น้องนิวสิพาพี่น้องไปหาเลาะขุดลงเบิ่งว่าตัวมันสิใหญ่แล้วบ่เพราะว่าตอนแม่น้องนิวไปขุดสุดก่อนหั้นยังบ่ใหญ่หลายปานใดเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ผ่านไปดนแล้วคือสิโตใหญ่เลย เนาะงานเขาเบาดำเนาะไปหา ไปหาดอกกระเจียว แต่สาวๆผู้พี่น้อง ฮะแม่น้องนิวก็เลยว่ามาขุดจิรอขุดจิรอไว้ ถ้ากินกับป่นดอกกระเจียวนะ เห็นแหละควายทำอิฐ <laughs> ขุดล่องเบิงเนาะสิสิโตใหญ่อยู่บ่ เดี๋ยวแม่น้องนิวสิสิขุดให้เบิงเนาะเห็นอีกแล้วควายหนึ่งพี่น้องขุดกับขุดขุดไกลๆเนาะ เนาะอ้อมบริเวณไก่เฮือนเนาะตัวมันจะใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ควาย ควายที่สองเนาะเห็นอยู่บ่พี่น้อง ควายที่สองเนาะเนาะ แม่น้องนิว แม่น้องนิวสิขุดให้เบิ่งควายนี่ใหญ่เนาะพี่น้องคือสีคือสีตัวใหญ่อยู่ แม่น้องนิว ไหนเลยพี่น้องโอ้ใหญ่เลยได้นี่นะ โอ้มีตัวมันใหญ่เลยพี่น้อง นี่ แม่บไดน้องนิวบไดมาขุดด้นเนาะโตกะใหญ่แหละ ฮักแข้งเลยพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็หาหากินง่ายไปสิเลยพี่น้องเอ้ย อยู่แค่เพื่อน คันเฮาดูแน่กะ ไปหากินหาอยู่ก็พอได้อยู่ มีอาหารหลายอย่างเนาะ คุจิรอก็ได้กิน ดีแต่ว่าจิหลอก็มีมีไก่เฮือนเนาะ คัน แบบว่า ไปไปหาขุดอยู่ทงคือแต่เก่าแม่น้องนิวคือสิบ่ได้ไปเนาะเพราะแม่น้องนิวยากลูก ต้องได้อยู่ไกลๆแถวเฮือนเพราะเวลาลูกให้ อยู่นมแม่น้องนิวก็เอานมมาให้ลูกกินก่อนแล้วก็จึงคอยมาหาต่อ ก็สิสบายแน่พี่น้อง หากินไก่เฮือนเนาะหากินง่ายพี่น้อง บ่อยากไปไกลหากินแถวไกลๆ แถวไกลๆเฮือนเราเองเนาะ แถวสวนแถวสวนหลังบ้านเฮานี่ก็สิมีควายหลายอยู่แต่ว่า แม่น้องนิวสิบ่เข้าไปเนาะสิขุดขุด อ้อมไปแถวนอกนี่พี่น้อง อันนี้ก็ เนาะ พอน้องนิวเอาเอาไผ่กิมซุงมาปลูกอยู่นี่อีกก้อนหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ามัน ขยายพันธุ์ออกไปค่ะปลูกจนถั่วบนเลย ปลูกให้ได้หลายๆค่ะเถอะว่า ขายถ้าว่าถ้าปลูกได้หลายกะเหลือกินกะพอได้เอาไปขายเนาะปีหน้า พอมีเงินซื้อนมให้น้องนิวพี่น้องพอมีเงินซื้อแพมเพิร์สให้น้องนิวพี่น้อง โดย มาคุดจียออยู่ นี่พี่น้อง ฝนตกแล้วก็เฮาก็ขุดสบายเนาะดินก็อ่อน จิรอกะขอดควายใหม่ก็บ่เลิกปานใดเนาะเฮาก็ขุดเทิงไว้ คันว่าฝนยังบ่ตกเฮามาขุดก็ ดินแข็งขุดยากพี่น้องเลยกะ ขุดในกลางเดินนี่สิแม่น เฮาได้ถมเนาะเพราะว่ายันงัวยันงัวตกแล้วเจ็บแข้งพี่น้อง คอน
หาแล้วกินน้ำ
พี่น้อง
เอาวิตามินให้มันกิน
มายางมาขุดแถวขอไก่เนาะแวะมาเบิ่งไก่หน่อยเฮาเนาะมันนี้เฮ็ดคอนให้แหละ เฮ็ดคอนให้เพิ่นเนาะเพราะว่าไก่หน่อยก็ ไก่หน่อยก็อยากง่อยคอน พอน้องนิวเฮ็ด เฮ็ดคอนให้ไก่เลยเนาะ สบายดีท่านผู้ชมแน่
สบายดี
<laughs> บ่ค่อยเว้าปานใดเนาะพอน้องนิว เว้าบ่บ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้อง ไก่อยู่ในขอไก่นี่ก็มีมีมีหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ยังก่อนหน่อไม้บงเลยเนาะ ก่อนหนึ่งฝนตกแล้วก็เคี้ยวอุ้มถมมา ปกติถ้าตอนแต่ก่อนบ่มีหัวเนาะมีหัวแบบนี้หัวก็สิเขามากินก็บุกนอเกิดมากับบ่ยังเดี๋ยวนี้ ฝนตกก็เริ่มเริ่มออกมาแล้วเนาะหน่อไม้เฮาก็ได้ ใกล้ๆคอไก่นี่แหละพี่น้อง เลิกเนาะพี่น้องบ่นี่ควายนี่ เลิก อ้าถึงแล้ว ควายยังควายยังคอยลายไปได้พี่น้องเพราะว่าฝนตกหากระตก ตกเศร้าเมื่อวานนี้เนาะต้องถ่ายประมาณสองมื้อสามมื้อแล้วจังหวะ ควายมันจังสิขวัญลายนี่พี่น้อง พอน้องนิวก็น้องนิวไปหา ไปหาควายไปทาแม่เนาะว่ามาทั้งพี่ได้อสัน ควายจิรอลาย อ่ะสิลองไปเที่ยงแล้วพี่น้องมันกะ แดดหอนเนาะกะเมื่อยไว้เนี่ย พอเผื่อ เผื่อน้องเนี่ยแม่น้องนิวสิ ก่อนเขาลูกเอาลูกนอนแล้ว เผื่อซักเครื่องแล้วเนาะพอดีลูกก็ตื่นเอาลูกกินนมอีกพี่น้องจังคอยได้มาก็สวยแหละ บัดนี้เขาต้อง <laughs> หมดแดงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องกะ พี่น้องเนวกะคุดมาได้ไล่เติบเลยเนาะเบิ่ง นี่กะ คือสิพอกินเลยเนาะ คือสิพอปนแล้วพี่น้อง แม่น้องนิวกะสิได้เมื่อแหละเพราะว่ามันมันเที่ยงเลยเนาะ น้องนิวก็อยากนอนอีกเลยพี่น้อง ตื่นไปว่างหันแล้วว่าหิวหิวนม หิวนมจะกินนมนอนอีกเลย น้องพี่น้องโอ้เฮ็ดบดก็ได้ ดอกกระเจียวก็ได้ ทีมงานเขาเบาดำเนาะกับแม่น้องกับแม่น้องดีมพากันไปหาเนาะอันดอกกระเจียว หากระมาเนาะพี่น้องต้มน้ำอามให้บ้างฮัม
ของเทียม ของเทียมพวกไก่ผ่าไก่พันธุ์มันกิน
ดอกกระเจียวที่ว่าทีมงานไปหาเนาะ ได้ลายเติบ หลังจากที่ว่า หามาแล้วก็มา ปอกเอาอัน เอากาบออกพี่น้อง
นี่พี่น้อง
เอากาบออกเนาะ
กล่องคือแจงมาได้ เด้อกินดอกกระเจียวนะกันพี่น้องเด้อ กระเจียวธรรมศาสตร์
แต่ไปหาแต่สาวพี่น้องคันคันไปสวยแล้วแม่นบ่ทันงัวเนาะบ่ทันงัวบ่ทันคนเขาเจ้าไปหามาขายคันเฮาไปสวยกะงัวกะกินก่อนเนาะ ส่วนบรรยากาศละกะอันภาพบรรยากาศตอนไปเก็บแม่นไปเบิ่งอยู่ส่องบ่าวดำเนาะเพราะว่าแม่น้องนิวบ่ได้ไป บ่ได้ไปเก็บดำเขาบ่ดำไปแต่เช้าเนาะซื้อส่องกะส่องอิหยัง ซื้อส่อง
เปล่า ดำเมืองส้นเด้อพี่น้อง D A M แล้วก็เมืองส้นนะเป็นภาษาไทย ฝากติดตามส่องบ่ดำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้
เออ เออฝากเขา ฝากเขาไปกดไลค์กดติดตามให้เพิ่นหน่อยเนาะไปส้มบรรยากาศแม่ก็ไปนะ <laughs> ไปเก็บจักได้จักบ่ดอกบุหรือว่าไปเอาร้าน
ดีนะผมนะอ๋อทำงานไม่ได้หาไม่หา
ไปเก่ง
เอ้ยไปทางใดล่ะซั่น
ได้ แล้วนี่แม่ก็หมูอยากไรเยอะ
<laughs> ได้เฮ็ด อ๋อนี่นี่
ขอน้ำเรา
แกงกินสุปกิน
<laughs> เอาเอาไว้เปลี่ยนเอา
โอเค <laughs> เอาไว้เปลี่ยนเอายัง
ไม่เอาเฮ็ดของ
เอาไว้เปลี่ยนเอาให้
จากที่ว่าเขาปอกแล้วเนี่ยก็ไปล้างไปล้างจังคอยมาต้มเนาะต้มก็
โลกกัน ลายหมด
มา <laughs> เพิ่นไปจอบตลาดพี่น้องเพราะว่าสั่งปิดตลาดมันเถื่อก็มีลูกขายได้หันได้นี้เนาะ ก็โทรหาแล้วก็ลงไปขายเอาขายเครื่องให้เพิ่นเนาะเพราะว่าปิด ก็ขาดรายได้เนาะเพิ่นก็ เสียดายเนาะพี่น้อง แต่ลงมีแต่ผู้ใดอยากอันใดก็โทรเอามีเบอร์ติดไว้ บู บูถ้าบูอันนี้ค่ะแม่ปลาใส่แล้วก็นาดำ ซิ่วก็คืน อันนั้นของแพนด้าเนาะพี่น้อง
ยับยับหาบักแพนด้ากินกับแพนด้ายับลูก
แพนด้า
ไปบ้างมัน
แพนด้า โอ้พี่น้อง หมักขนาดของหมักคุณเนาะกาแฟนม
เอาจอกมาค่ะ
<laughs>
มามันจะถอกกันนี่ก็ลูก
แสบบ่ด้า อืม อืมเออนี่นี่หน่อยนี่หูจักนะไปเอาจอกมาเอื่อยบ่หูจักความเนี่ย แพนด้านี่แพนด้ายังหูจักไปเอาถ้วยมาเองนี่นะเพิ่นยังหูจักไปเอาจอก นี่น้องพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาไปขุดมาเนาะ ก็ได้เวลาเฮ็ดกินเลยพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องเนยเบิ่งก่อนว่า ได้หลายพ่อพ่อได้ปนอยู่บ่เนาะ เออเอาเอาเอาไปซั่นเลย โอ้หลักไปเลยตัวหนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้อยู่พี่น้อง แล้วก็สิมาเสียขี้เนาะ เสียขี้นะพี่น้อง เอาเอาขี้ในท้องออกเนาะ เอาขี้อัน จะลอยเนาะแล้วก็มาเด็ดเด็ดอยู่อ่างคอยเนาะ คันเฮาลีนออกทางนี้หมดเลยเดียวน้ำมันมันก็ สิออกดำนะ แล้วเราก็มาเด็ดอยู่อ่างนี้อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง อยู่คอมัน เพื่อบ่ให้ น้ำมันมันออกเนาะ นี่ตัวใหญ่พี่น้อง อืมตุ๋ยขนาดนี้น้ำมันเต็มท้องเลย พี่น้องเด็ด ขี้คอมัน เออ ครบครบครบมือหัว ลูกชายนอนยิ้ม นี่เนาะพี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวที่เขาอันทีมงานเขาบดำไปหาเนาะ มาต้มแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ใส่เกลือเป็นนัวแล้วก็ใส่ใส่ใบผักติ๋วเนาะพี่น้อง แซ่บ เนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาเฮาล้างล้างล้าง ซีหาน้ำเนาะสะอาดแล้วเฮาก็ให้สุกก่อนแล้วจังค่อยเอามาป่น นี่จิรอเฮา เบิ่งมีตัวตุยๆเนาะกำลังมันเลย นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้กะ เนาะพี่น้องหมกเพชรเฮากะจีไปเรียบร้อยเนาะก่อนเฮาสิป่นจีให้หมกเพชรมันหมกเพชรมันจังหอม จ้างเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง อาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้เนาะ มีมีต้มดอกกระเจียวเนาะ แล้วก็มีส้มผักกุมเนาะ แล้วก็นี่ เมนูหนังห้องใต้ดินเฮาป่นจิหลอเนาะ ป่นจิหลอแม่น้องนิว แล้วก็มี มีอันนี้ป่นมะเขือเนาะพี่น้องแม่น้องนิวเฮ็ดไว้ตอนเช้าเช้านี่กินไปหน่อยเดียว สาวกะ ลงมือกินได้เลยแบบนี้
มากินข้าวเว้ย
อย่าพ่อดากลูกกันนะ วันนี้ก็มาหอดขั้นตอนกินแล้วเนาะพี่น้อง
อืมกินก่อนเนาะ
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเออพี่น้องกินข้าวแน่
แล้วกินข้าวพี่น้อง
กินซองคนเนาะ
โอ้ยอย่างแห้งเลย
จนจนบ่ายโมงสองโมงเนาะพี่น้อง
จะลืมชวนอย่างแห้ง
กินข้าวนำกันเด้อ
อืมแซ่บอยู่
แซ่บอยู่วะ
อืม
ยามกินข้าวไอ้พัวแพงกินก่อนพี่น้องแม่น้องนิวเอาลูกก่อนเนาะ เปลี่ยนกันกิน แสบร้ายมัน
จงตอนไปให้ดอยมากินก่อนนะ เนาะ จงตอนไปให้กินดอยมากินก่อนนะ
กินสองคนเนาะพี่น้องเพราะว่าแม่ใหญ่กะเมื่อเฮือนแหละแล้วกะน้องชายกับน้องไผ่กะเพิ่นก็อยู่หานน้ำปันเนาะ แต่บ่ได้ขึ้นมากินตอนเที่ยงมีแต่ตอนแลงจังมากินน้ำกัน ถ้ามักคลิปนี้กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อ บ๊ายบาย